สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 20:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยประธานกรรมการมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 1 ถึง 42 จำนวน 1 ชุดเพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัย และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 42 จำนวน 9,335 เล่มเพื่อพระราชทานแก่นายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานกรรมการศึกษาธิการจังหวัด มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารปรุงสุก จำนวน 12,000 กล่องมอบแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยซึ่งเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น พร้อมกันนี้ได้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานที่โรงเรียนบ้านโคกสูงอำเภอเมืองนครราชสีมาประกอบอาหารปรุงสุกมอบแก่ประชาชนจำนวน 3,550 กล่องเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนและความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวัน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ